ไบรท์ พิชญทัฬห์ปรับลุคใหม่ สวยเฉี่ยวนึกว่าพลอย เฌอมาลย์ เป็นพิธีกรผู้ประกาศสาวคนสวยแห่งช่อง3อย่างไบรท์ พิชญทัฬห์จันทร์พุทธหวานใจของนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองจ้าโดยเราจะเห็นสาวไบรท์ทุกวันผ่านจอทีวีในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นอกจากนี้เรายังเห็นความเคลื่อนไหวภาพสวยๆของเธอได้จากอินสตาแกรม อย่างล่าสุดโพสต์คลิปวันที่ไปถ่ายงานเป็นลุคที่เราไม่ได้เห็นมาก่อน ผมสั้นทำสีดัดลอนสุดแซ่บแต่งหน้าจะเต็มแม้ไม่เห็นชุดทั้งตัวก็รู้เลยว่าลุคนี้สวยเฉี่ยวเป็นสาวแซ่บนอกจากนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงชื่นชมความสวยและแฟนคลับหลายคนก็ยังทักเลยว่าเหมือนพลอย เฌอมาลย์มากๆจะสวยแซ่บขนาดไหนไปชมกันจ้า